นี่เครื่องมาใหม่ ตัวนี้จะเป็น 4BE 115 แรงนะครับ ติดเกียร์มา แล้วก็ข้างในนู้นจะเป็น 6BG 185 หายากมากเลย เป็นเสื้อส้มแล้วนะ เนี่ยเป็นฝาสีส้ม แต่เขาพ่นดำทับมา เป็นรุ่นใหม่สีส้มนะครับ ไม่ใช่สีดำนะ
6BG
6BG 185 ของแรร์ไอเทมหายาก แล้วก็ตัวนี้เป็น 6HE 195 ตัวนี้ก็เริ่มหายากเหมือนกันครับ แล้วก็ AO9C สภาพสวยๆเลย 2 ตัวนี้มาใหม่ ตัวข้างในจะเป็น EGR กลมตรงรุ่นเมืองไทยนะ ข้างในครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ เป็น EGR เหลี่ยม EGR เหลี่ยมจะติดอยู่ในยูโร 5 ยูโร 5 นะครับ รุ่นใหม่ ใครวางเครื่องใหม่ ใครวางไม่ได้เปลี่ยนเครื่องเดิมจะวางใหม่ก็แนะนำยูโร 5 นะ แต่ถ้าใครเปลี่ยนเครื่องเดิมก็แนะนำ EGR กลมครับ ก็ของเข้ามา 3 ตู้ครับ เที่ยวนี้เปิดสงกรานต์มาก็ เอาของดีๆ สวยๆ มาให้ FC ทุกคนดูนะครับ ถ้าใครสนใจอะไรก็ติดต่อที่ LINE ID @sorsor นะครับ